มาดูนะครับโปรแกรมฝึกอก 6 ท่าของแอดมินหญิงนะครับนี่เป็นเซตที่2นะครับเซตแรกก็ไปดูในเพจเขาได้ฟิตกับนาวกับฟิตกับนาว2นะครับซึ่งท่าแรกจะให้เปิดด้วยท่า single dip นะครับ dip bar เดี่ยวนะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะยากนะ ค่อนข้างที่จะยากนะมันต้องฝึกกับอยากได้นะครับ คุณจะต้องมีพื้นฐานการ dip ท่า dip bar คู่ปกติก่อนนะครับ ก็จำนวนเซตผมไม่ขอบอกนะครับเพราะว่าแต่ละคน มีความแข็งแรงที่ไม่เท่ากันนะครับเป้าหมายแต่ละคนต่างกันนะครับ แล้วก็ไลฟ์สไตล์เวลาแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับซึ่งผมให้คำตอบไม่ได้นะครับถ้าคุณมีเวลานะเขาฝึกกันท่าแล้วเป็น10เซตนี่คือเรื่องจริงนะครับ ก็ เราไปท่าที่2นะครับผมยกตัวอย่างสมมติแอดมินเขาฝึกท่าละ5เซตนะครับ6 5 6ท่าท่าละ5เซต6 5ก็30เซตนะครับ แล้วก็ท่าที่2ก็คือท่า dip ปกตินะครับ ท่า dip ปกติ ซึ่งผมจะไม่บอกจำนวนเซตดีกว่านะครับเพราะว่าแต่ละคน มันไม่เหมือนกัน อาจจะบอกแบบคร่าวๆก็ได้ว่าแอดมินเขาฝึกกันท่าละ5เซตอะไรประมาณนี้ แต่ไม่ใช่ให้คุณมาตามนะครับ คุณสมมุติว่าน้องที่ฝึกกับผมมานานเขาฝึกเป็น บางคนก็ฝึกกันเป็น10เซตจริงๆนี่คือเรื่องจริงนะครับท่าละ10เซตนะ ผมบอกเลยว่าคุณจะไปตามไม่ได้นะครับคนใหม่ก็ควรที่จะปูพื้นฐานก็4เซต5เซตอะไรไปก่อน สำหรับผู้ชายนะครับที่ฝึกกับผมนะเขาจะรู้นะครับว่าเขาจะต้อง up progressive overload นะครับก็เพิ่ม จำนวนเซตไปเรื่อยจนเป้าหมายคือท่าละ10เซตนี่คือเรื่องจริงนะครับ ส่วนท่าที่3ก็คือ อาจจะdiamond push up นะครับDiamond push up ทำมือเป็นสามเหลี่ยมนะครับก็จะได้อกด้านในนะครับท่านี้นะครับ ซึ่งก็คนที่ฝึกกับผมผู้ชายเพื่อนๆนะครับ ซึ่งผมบอกว่าสมมติเราเริ่มสตาร์ทที่4เซต4เซตนะครับก็เมื่อเราประเมินความแข็งแรงของตัวเอง สัปดาห์ต่อไป5เซตไปไหมลองเพิ่มไป5เซตก็ได้ มันมีวิธีการ progressive overload หลายแบบนะครับหลายอย่างนะครับ ก็คือเราอาจจะเพิ่ม ก็คือท่าแรก1เซตนอกนั้นก็ท่าต่อไปก็ คงจำนวนเซตไว้ก็ได้นะครับอยู่ที่ความแข็งแรงนะครับ ส่วนท่าต่อไปท่าที่4นะครับ decline push up นะครับฝึกอกบนนะครับส่วนเพื่อนๆนะครับที่ฝึกกับผมก็คือกำลังเริ่มฝึกนะผมไม่ให้ฝึกอกบนครับ ผมไม่ให้ฝึกอกบนนะครับผมไม่ให้ฝึกเลยหลังจากผมจะดูประเมินก็หลัง3เดือนไปแล้วถึงจะให้ฝึกอกบนนะครับอย่างน้องที่ผม train กับผมปัจจุบันนะผมไม่ให้ฝึกนะครับ เพราะว่า มันยังไม่จำเป็น คือเอาท่าหลักๆท่า dip วิดพื้นพวกนี้ให้แน่นก่อนนะครับเมื่อเราแน่นปุ๊บ ก็คือเดี๋ยวค่อยจะปรับนะครับก็คือหลัง3เดือนนี้ก็อาจจะมีการฝึกอกบนนะครับ เพิ่มไปอีกท่าหนึ่งของน้องก็จะเป็น5ท่านะครับ ต้องใจเย็นนะครับเป้าหมายคือ40เซต คือเป้าหมายณปัจจุบันเนี่ยก็คือต้องอัพให้ได้4ท่า10เซต40เซตนะครับ ท่าต่อไปก็คือเป็นท่า push up วิดพื้นปกตินะครับ คงไม่มีนะครับ ผมก็จะให้แอดมินเขาเป็นกระบอกเสียงให้นะครับ ว่ามันไม่มีท่าออกกำลังกายสำหรับผู้ชายสำหรับผู้หญิงนะครับ สรีระนะครับ มนุษย์นะผู้หญิงผู้ชายก็ร่างกายมันก็เหมือนกัน <laughs> ที่เหมือนกันก็คือเพศนะครับ ดังนั้นท่าออกกำลังกายมันก็ต้องท่าเดียวกันนี่ก็แค่นั้นนะครับ แล้วก็ท่าสุดท้ายนะครับก็คือ knee push up นะครับวิดพื้นคุกเข่าถ่วงน้ำหนักนะครับ ก็ผมจะไม่บอกจำนวนเซตนะครับ เพราะว่าที่ผมบอกแล้วว่า เป้าหมายและสไตล์เวลาแต่ละคนนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ บางคนเอาคุณจะฝึกยังไง สมมติว่า6ท่าแบบเนี้ย6ท่าท่าละ10เซต60เซตคุณใช้เวลาประมาณชั่วโมง สมมุติเวลาคุณมีขีดจำกัด เวลาคุณมีประมาณไม่ถึงชั่วโมงนะคุณก็ต้องฝึกในลักษณะที่ maintain ฝึกในลักษณะที่มันกระชับไงคุณก็จะต้องลดจำนวนเซตให้มันสั้นลงไงอ่ะคุณก็ต้องยอมนี่คุณก็ต้องเข้าใจว่าในเมื่อไลฟ์สไตล์เวลาคุณมันมีน้อย ดังนั้นคุณจะต้องกระตุ้นฝึกแบบ maintain แล้วนะครับ มันก็มีอีกเทคนิคนึงครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าก่อนที่จะเข้ากลุ่มนะครับแอดมินเขาก็เป็นคนอ้วนมาก่อน แล้วก็มาปูพื้นฐานนะครับท่าออกกำลังกายนะครับ มาเรียนรู้พื้นฐานนะครับท่า dip ดึงข้อ squat พวกนี้นะครับ ก็จนไขมันเริ่มลดนะครับก็ผมก็จะให้แอดมินเป็นกระบอกเสียงนะครับ ว่ามันไม่มีท่าออกกำลังกายสำหรับผู้หญิงและผู้ชายนะครับก็แค่นั้นนะครับ ไม่มีอะไรมากเกิดมาเพื่อโม้นะครับ